สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในเมืองไทยหรือว่าในต่างแดนนะคะ ก็พบกับเราช่องพลายวันชัยนะคะ วันนี้มาเจออะไรคะพ่อควาน
เจอหญ้าสวยๆครับ
สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี หน่อยค่ะ
สวัสดีครับ มาเตรียมอาหารให้พี่วันชัยเช้านี้ครับ
โห เรามาเจออะไรคะ
เราออกไป หญ้าสวยเลยครับ
สวยมากเลยนะคะแม่ เอฟ ซี วันนี้มาเจอหญ้าสวย
ลงแล้ว หญ้า
ฝนลงช่วง สี่ห้า วันนะคะ หญ้าสวยมากเลย ก็พี่วันชัยวันนี้คงจะอร่อยมากเนาะ
อืม
พ่อควานเพราะว่าเขาชอบกินหญ้านี้นะคะ
เลยนะ
เยอะอยู่นะคะ แต่ว่ายังไม่ยาวมากเท่าไหร่ นู่น ให้แม่ เอฟ ซี ดู เราก็มีหญ้าให้พี่วันชัยแล้วนะคะ ช่วงนี้ฝนก็ตก พ่อควานชอบเกี่ยวหญ้าต้นเล็กนะคะ เพราะว่าเรานำไปวันชัยจะกินเกลี้ยงนะคะ ถ้าหญ้าต้นใหญ่ก็เขากินอยู่ แต่ว่าเขากินให้เหลือเศษเก็บเยอะนะคะวันชัย ก็แบบนี้แหละนะคะ ชีวิตของพ่อควานแม่ควาน ตื่นเช้ามา ก็ต้องหาอาหารไว้ให้พี่วันชัยก่อนนะคะ ถึงจะไปทำงานไปไหนได้นะคะ ก็จะเตรียมอาหารไว้ให้เขาให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้หญ้าสวยมากเลยค่ะแม่ เอฟ ซี ก็เราก็ยั้งเป็นหลักให้เขากินก็หญ้ากับต้นสับปะรดนะคะ เป็นหลักเพราะว่าถ้าเรายั้งที่ผลไม้อย่างกล้วยอย่างแตงกวา มันก็ยั้งไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ก็ถ้าเป็นหญ้าเป็นต้นสับปะรดอย่างต้นสับปะรดก็คันรดหนึ่งเราก็กินได้เป็นอาทิตย์นะคะ ถ้าจะให้เขากินแต่กล้วยแต่แตงกวาพวกผลไม้นะคะ เราต้องค่าใช้จ่ายเป็นวันต่อวันเลยนะคะ แต่ว่าที่ยั้งเป็นหลักก็คือหญ้าเนาะพ่อควานต้องหญ้าเลยนะคะเป็นหลัก เพราะว่าเราก็หาตัดให้เขานะคะ แถวพัทยาหญ้าเราไม่ได้ซื้อเขานะคะ หาเลาะถ้าฝนตกมาก็ดีหน่อยนะคะ เพราะว่าหญ้าจะขึ้นสวยแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ตกแค่สี่ห้าวันติดกันนะคะ ที่อาทิตย์ที่แล้ว หญ้ายังขึ้นมาให้เราแต่ว่า สวยมากเลยเนาะพ่อควาน สวยจริงๆเลยค่ะแม่ เอฟ ซี โอ้โห
เหมือนหญ้าปลูกเลยครับ
เหมือนเรามาปลูกไว้เลยนะคะหญ้า
ตอนหน้าตอนที่มันแล้งแล้วมันไฟป่าเข้า แล้วโดนฝนมันขึ้นมา
พ่อควานก็เกี่ยวอย่างขมักเขม้นเลยนะคะ ถึงเขาตกงานแล้วก็ดูแลเขาอย่างดีเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่า เราก็รักและผูกพันกับเขานะคะ คลิปนี้แม่ควานไม่มีอะไรมากนะคะ พาแม่ เอฟ ซี มาดูหญ้าสวยๆของพี่วันชัยนะคะ เช้านี้มาตัดหญ้าเกี่ยวหญ้าหาอาหารนะคะ ไปให้พี่พายวันชัย ก็ช่วงนี้ก็ยังไม่เรายังไม่มีทีท่าว่าสถานการณ์จะดีขึ้นเลยเนาะพ่อควาน
ยังเลยครับ
ปางเขาก็ยังไม่ได้ว่ายังไงนะคะ แต่ว่าแม่ควานก็เราก็จะสู้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ฝนตกมาช่วงอาทิตย์ที่แล้วหญ้าก็เริ่มขึ้นแล้วเนาะ เราก็แบบดีใจกันแล้วนะคะ เพราะว่ามีหญ้าให้วันชัยสวยๆเลย พ่อควานนี่ชอบเกี่ยวหญ้าต้นเล็กนะคะ ชอบมากเลยจะไปก็ฝากเข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ ให้วันชัยแล้วก็พ่อควานแม่ควานครอบครัวของเราด้วยนะคะ โอ้หญ้าวันนี้สวยมากเลยค่ะ แม่ เอฟ ซี คงจะเกี่ยวได้อีกหลายวันนะคะ ถ้าแดดไม่แรง ถ้าแดดแรงก็จะเหี่ยวไวนะคะ พ่อควานก็เกี่ยวอย่างขมักเขม้นแบบสะอาดดีมากเลยเนาะพ่อควานเนาะ
หญ้าสะอาดสวยเพราะว่าไฟไหม้มันแล้วมันโดนฝนก็ขึ้นใหม่
โอ้ยสวยมากเลยค่ะ
ยังกับใส่ปุ๋ยไว้เลย
พ่อควานบอกว่ายังกับใส่ปุ๋ยไว้เลยนะคะ พาแม่ เอฟ ซี มาดูพ่อควานเกี่ยวหญ้าก็แล้วกันนะคะ คลิปนี้
เตรียมอาหารให้พี่วันชัยครับ พี่ชายก่อน ก่อนจะไปไหนต้องเตรียมให้เรียบร้อยก่อน ถึงจะไปไหนได้
ก็แบบนี้แหละนะคะ กิจวัตรประจำวันของช้าง ถ้าเราอยู่แถวพัทยาก็ หญ้าเราก็พอมีตัดนะคะ ถ้าฝนลง ช่วงนี้ ที่ฝนตกสี่ห้าวันก็ พอมีหญ้าให้วันชัยของเรากินนะคะ หนุ่มรูปหล่อ ได้กินหญ้าสวยแบบนี้จะหายตกมันไหมพ่อควาน <laughs>
ไม่หายจะหายง่าย
อยากให้วันชัยหายตกมันเร็วๆอยู่นะคะ แม่ เอฟ ซี เพราะว่าจะได้พาพี่วันชัยออกเดินมั่งนะคะ แล้วก็เขาอยู่ตรงหลักนั้นตากแดดตากฝนก็สองเดือนแล้วนะคะ สองเดือนแล้ววันชัย แต่ว่าเราว่าเขาก็เริ่มยุบลงแล้วเนาะพ่อควานใกล้แล้วแหละ น่าจะอีกเดือนหนึ่งนะคะ ก็จะได้พาออกเดินพาอาบน้ำมั่งนะคะ
ตัวแล้ว
ก็นี่แหละค่ะชีวิตประจำวันของเรา ถ้าวันไหนมาเจอหญ้าสวยๆแบบนี้ก็โอ้ยดีใจมากเลยนะคะ จะได้มีหญ้าไปให้เขากิน อย่างอร็ดอร่อย ก็หลังจากมาเกี่ยวหญ้าเสร็จก็จะไปทำความสะอาดให้พี่พายวันชัยนะคะ แม่ควานก็ทำความสะอาดให้พี่พายวันชัย เพราะว่าเขาตกมันอยู่ ถามว่ากลัวไหมกลัวนะคะ อันตรายมากเลยช้างตกมัน แต่ว่าเราต้องทำความสะอาดให้เขานะคะ ถ้าว่าเข้าได้ เพราะว่ากลัวจะมีเชื้อโรคกลัวอะไรนะคะ เขาเหยียบย่ำไปมา ก็การนอนการกินเขา ก็อยากทำให้เขาให้สะอาดหน่อยนะคะ ก็แม่ เอฟ ซี ก็คอยดูวันที่วันชัยหายตกมันเนาะพ่อควาน ก็คอยมาลุ้นด้วยกัน เราก็จะพาพี่พายวันชัยออกเดินให้แม่ เอฟ ซี ดูนะคะ เดินมาสวัสดีร้องแอ๊กแอ๊กวันชัย คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยค่ะ พาแม่ เอฟ ซี มาดูหญ้าสวยๆ มาให้กำลังใจพ่อควานเกี่ยวหญ้านะคะ ให้แม่ เอฟ ซี เข้ามาให้กำลังใจพ่อควานนะคะ ได้มาหาอาหารนำอาหารไปให้พี่วันชัยของเรานะคะ ช้างนี่เป็นสัตว์ที่กินเยอะนะคะ อย่างต่ำก็วันหนึ่งก็สี่ร้อยห้าร้อยโลนะคะ เขากิน ถ้าให้กินแบบเต็มที่ก็ห้าร้อยโลนะคะ วันหนึ่งต้องได้กิน เราก็ยั้งที่หญ้านะคะ กับต้นสับปะรด ถ้าเป็นผลไม้เราก็ไม่มีคะแนนเนาะ ช่วงนี้เราไม่ได้ทำงานนะคะ ก็ต้องหาหญ้าต้นสับปะรดเป็นหลักเลย จัดเตรียมไว้ไม่ให้ขาดนะคะ ดูพ่อควานแบบ ชอบมากเลยนะคะ แม่ เอฟ ซี ชอบเกี่ยวหญ้าเล็กพ่อควาน มาเอาใจมาให้กำลังใจพ่อควานด้วยนะคะพ่อควานเกี่ยวหญ้าวันนี้ นำคลิปดีๆมาฝากแม่ เอฟ ซี ชีวิตของพ่อควานแม่ควาน ก็ถึงจะมีโควิดไม่มีแต่ทุกเช้าของเช้าเราก็ต้องทำแบบนี้นะคะ ทุกวันเลย ต้องหาอาหารแบบนี้ทุกวัน สวยมากเลยนะคะ วันนี้เราเจอของดี เอาพ่อควานวันนี้เป็นหน้าที่พ่อควานหน่อย ปิดคลิปให้หน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
ฝากก่อนสิสวัสดี
ฝาก
เอา
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะครับ ช่องพายวันชัยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ